สวัสดีครับ ช่างวันธรรมดาชาวนาวันหยุดวันนี้ก็ ซ่อมคอมแอร์นะครับ นี่ครับ คอมแอร์นะฮะ ก็คือซีล แกนเพลาลูกเบี้ยว รั่วนะฮะแล้วก็ ไงได้ ถอดรื้อมาแล้วก็จะ เช็คเพจเช็คอะไรด้วยเลยนะครับ ก็ จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวพอทีนี้ไป ซื้ออะไรนะครับที่ร้าน อะไหล่แอร์นี่ตัวจังหวัดนะครับร้านตั้งใหญ่ตั้งโตนะครับ ตึก3ชั้น4ชั้นนะครับ ไอ้พอซื้อบอกโอ้เขาไม่ซ่อมกันหรอกเขายกลูกเดียวโห อะไรก็ยกลูกเดียวเลยนะครับ ในกรณีที่ยกลูกเปลี่ยนก็คือ ไม่มีอะไรหรือว่าเสียหายหนัก ซ่อมไม่คุ้มนะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นนะครับ แต่นี่ มันอุปกรณ์ยังดีครับพวกเสื้ออย่างเงี้ยครับเสื้อลูกสูบก็ยังไม่เป็นรอยนะครับ ยังได้อยู่ครับ ลูกสูบนี่ก็ยังสวยอยู่นะครับลูกสูบนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นั้น มันแค่ซีลรั่วแค่นั้นเองครับ แค่ยกลูกเดียวมันก็ บางทีก็ เนาะ ที่คนเขาก็ไม่มีตังค์แต่ว่าผมไปอีกร้านหนึ่งทีนี้ ร้านไม่ใหญ่มากแต่ว่า อะไรชุดซ่อมมีครบเลยครับ นี่มันได้ใจถูกใจครับแบบนี้ ครับ เพราะแต่ก่อนผมทำอยู่กรุงเทพก็ มันก็ชุดซ่อมก็แย่ๆครับ แต่มาอยู่ ที่ กลับบ้านมาอยู่ ต่างจังหวัดเนาะก็ ไปตัวจังหวัดโอ้โห เป็น เรียกได้ว่าร้านเนี่ยเป็นศูนย์กระจายสินค้า ดีๆนี่เองนะครับใหญ่มากแล้วอะไรนี่มีครบทุกอย่าง แต่ว่าพอจะขายจริงๆบอกอะไรไม่ต้องหาอะไร คอมเขายกทั้งลูกเลยเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมซ่อมเขาไม่ซ่อมกันหรอกเขายกลูกเดียวอ้าว กลายเป็นอย่างนั้นไป อย่างนั้นกูจะเปิดขายอะไรทำไมอะอะไรแอร์ทำไมอะเนาะ ก็เลย ขับรถตะเวนดูไปเจออีกร้านหนึ่งร้านนี้ ก็ไม่ใหญ่เท่าร้านแรกเท่าไหร่แต่ว่า อะไรซ่อมมีครบครับเขาขายทุกชิ้นนะครับ พวกอะไรซ่อมนะครับ พวก โกลิงพวกเพจพวกอะไรนี่มีหมดเลยครับ แกนเพาลูกเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมีครับ นะครับ ก็ มันก็ น่าคิดนะครับว่า ถ้าเปิดร้านมาเราจะขายไม่ขายชุดซ่อมถือว่า ถ้าอีกร้านหนึ่งเขาขายชุดซ่อมวันหนึ่งเขาขายเป็น พันชิ้นหมื่นชิ้นเนี่ยคุณจะรอขายแต่ยกลูกเดียว แล้วคุณจะได้ขายไหมครับ ก็ฝากถึงร้านใหญ่ๆบ้างนะครับว่าคิดใหม่ได้แล้วนะครับ บางทีคนเขาไม่มีเนาะ ใครจะทำยังไงก็ เขาก็เปลี่ยนให้ชุดซ่อมมันก็ประหยัดไปได้เยอะครับ ครึ่งของครึ่งเลยนะครับความประหยัดนะครับ ยกเว้นว่ากรณีโอ้เสียหายหนักจริงๆไงเนี่ยจำเป็นเปลี่ยนยกลูกก็ต้อง อย่างนั้นไม่ได้ว่ากันนะครับ ครับโอเคครับผมก็จะ เอามาทำการล้างนะครับล้างแล้วก็ มาขัดสนิมตรงนี้ออกแล้วก็ นะครับใส่ซีลอยู่ตรงนี้นะครับ ผม ก็จะทำการซ่อมให้ประกอบให้เรียบร้อยนะครับก็จะ เอาไปเทส การรั่วซึมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ จะประกอบใส่รถนะครับครับก็ ไม่มีอะไรครับก็เอาประสบการณ์ มาบอกเล่ากันนะครับ ของการไปซื้ออะไรนะครับ การซ่อมคอมแอร์นะครับ ระบบแอร์ต่างๆนะครับของรถยนต์นะครับ โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ